ภาพของช้างป่าสองตัวเดินออกจากป่ามาบริเวณวัดโคะผะ มุ่งหน้าเข้าไปในหมู่บ้านบ้านขุนตื่นใหม่ตำบลแม่ตื่นอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะชาวบ้านเขาก็ต้องถอยห่างเพราะว่ากลัวจะถูกช้างทำร้าย นายณภัทรวราพัฒน์สิริกุลเจ้าของคลิปภาพก็บอกว่าช้างทั้งสองตัวเนี่ยเป็นเพศผู้นะคะออกมาจากดอยม่อนจองในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าอมก๋อยจะเข้าไปหากินจะไปผสมพันธุ์กับช้างพังของชาวบ้านค่ะช้างป่าทั้งสองตัวมันเข้ามาในหมู่บ้านหลายวันแล้วมาทั้งกลางวันกลางคืนชาวบ้านเขาก็ต้องคอยเฝ้าระวังเพราะว่ามันเคยมีกรณีที่ช้างป่าทำร้ายชาวบ้านบาดเจ็บมาแล้ว อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยดูแลหน่อยเพราะตอนนี้ชาวบ้านค่อนข้างจะหวาดกลัวค่ะ นายครินทร์ หิรัญไกรลาศหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยก็บอกว่ามีพื้นที่ที่ช้างป่าในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่แจ่มป่าแม่ตื่นและเขตรักษาพันธุ์ช้างป่าอมก๋อยซึ่งมีพื้นที่เชื่อมต่อกันเฉพาะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าป่าอมก๋อยเนี่ยมีช้างป่าคาดว่าน่าจะประมาณแปดสิบตัวแต่สาเหตุที่ช้างป่าเข้ามาในชุมชนมีหลายปัจจัยนะคะแต่คาดว่าอาจจะเป็นเพราะการออกหากินถ้าเกิดพบชุมชนที่มีการเพาะปลูกพืชไร่พืชสวนมันก็จะมาวนเวียนหาอาหารกันอยู่ที่แถบนี้ค่ะ ชาวบ้านถ้าเกิดว่ากังวลสามารถแจ้งไปที่หน่วยงานของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่อยู่ใกล้ที่สุดเพื่อให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบและหาทางป้องกันนะคะเบื้องต้นก็คำแนะนำก็คือให้ ห่างจากตัวช้างป่าให้ได้มากที่สุดค่ะแล้วก็อาจจะผลักดันออกจากพื้นที่ด้วยวิธีการใช้เสียงขับไล่อย่างเช่นการเคาะเกราะเคาะไม้เป็นต้นค่ะ